การเข้าใช้งาน Google Meet ผ่านคอมพิวเตอร์ เข้าเบราว์เซอร์ Google Chrome ในกรณีเข้าใช้งานครั้งแรกให้กดเพิ่มชื่อ พิมพ์ Student ไอ ดี โดยขึ้นต้นด้วย เอส ที ตามด้วยรหัสนักเรียน สี่ หลัก กด Next พิมพ์รหัสผ่าน กด Next อีกครั้งเพื่อเข้าสู่ระบบ จะปรากฏ Student ไอ ดี ด้านมุมขวา คลิกที่จุด เก้า จุด คลิกที่ Meet ใส่รหัสเข้าห้อง กด Join กด Join Now เพื่อเข้าสู่ห้องประชุม ปุ่มไอคอนรูปไมค์ไว้สำหรับกดเปิดปิดไมค์ ปุ่มไอคอนรูปกล้องวิดีโอ ไว้สำหรับกดเปิดปิดกล้อง ปุ่มไอคอนรูปมือ ไว้สำหรับส่งสัญญาณเมื่อต้องการพูดหรือสอบถาม อย่าลืมเปิดไมค์ก่อนพูด และเมื่อพูดเสร็จอย่าลืมปิดไมค์นะครับ เอามือลงด้วยนะ เมื่อสิ้นสุดคาบเรียน กดวางสาย จากนั้นกด Just Leave the call.